โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี ตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย หมู่หนึ่ง ตำบลส้มป่อย อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม เปิดการสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณครูจินตนาใสสดศรี ครูประจำชั้นอนุบาลสอง โรงเรียนบ้านหนองกกตะแบงสามัคคี อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมการเรียนรู้ในการจัดการในชั้นเรียนนะคะ ก็คือกิจกรรมเสรีเล่นตามมุมนะคะ ซึ่งดิฉันเองได้นำแนวคิดของ ไฮสโคป นะคะ ก็คือ อ่า การนำแนวคิด ไฮสโคป มาใช้ในชั้นเรียนในการจัดการ อ่า กิจกรรมต่างๆ ให้เด็กๆได้เกิดการเรียนรู้นะคะ การเข้ามุมการเรียนรู้แบบ ไฮสโคป จะเป็นยังไง แล้วก็จะกระตุ้นพัฒนาการเด็กได้ดีขนาดไหน และมีระเบียบวินัยอย่างไร คือขอเชิญไปรับชมได้เลยค่ะ
การเรียนรู้แบบไฮสโคป มีวงล้อขับเคลื่อนการเรียนรู้หลักๆอยู่ สาม วงล้อได้แก่ หนึ่ง การวางแผน การวางแผนเป็นการกำหนดแนวทางในการปฏิบัติ หรือการดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมาย หรือสิ่งที่สนใจด้วยการสนทนาร่วมกัน ระหว่างครูกับเด็ก เด็กกับเด็ก ว่าจะทำอะไร ว่าจะทำอย่างไร ทำตามแผนที่วางไว้หรือไม่ เด็กอาจจะแสดงด้วยภาพสัญลักษณ์ประจำตัว หรือบอกให้ครูบันทึก เป็นกระบวนการที่เด็กได้มีโอกาสเลือกและตัดสินใจค่ะ การปฏิบัติ หรือการลงมือกระทำ กิจกรรมตามแผนที่เด็กๆได้วางแผนเอาไว้ เป็นส่วนที่เด็กๆได้ร่วมกันคิดแก้ปัญหาตัดสินใจ และการทำงานด้วยตนเอง หรือร่วมทำกับเพื่อนอย่างอิสระตามเวลาที่กำหนด โดยมีคุณครูเป็นผู้แนะนำ ช่วยเหลือตามจังหวะที่เหมาะสม การทบทวน รีวิว เด็กๆจะเล่าถึงผลงานที่ตนเองได้ลงมือกระทำ เพื่อทบทวนว่าตนเองนั้นได้ปฏิบัติงานตามแผนที่วางไว้ได้หรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร การทบทวนจุดประสงค์ที่แท้จริง คือการต้องการให้เด็กได้เชื่อมโยงแผนการปฏิบัติงานกับงานที่เราทำ รวมถึงเล่าถึงประสบการณ์ต่างๆที่ได้ลงมือกระทำด้วยตนเองค่ะ ประโยชน์ของการสอนแบบ ไฮสโคป นะคะ หนึ่ง สอนให้เด็กมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวกกับผู้อื่น ซึ่งเริ่มต้นจากความไว้วางใจ โดยครูเป็นผู้สร้างความไว้วางใจให้กับเด็ก เด็กได้ลงมือทำกิจกรรมหรือชิ้นงานตามความเหมาะสม ตามความสนใจของตนเอง สอง การลงมือกระทำฝึกให้เด็กเกิดการวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน สาม เด็กได้ฝึกสมาธิได้เกิดปัญญา มีระเบียบวินัย ฝึกการคิดอย่างมีความหมาย ผลที่ตามมาคือความสำเร็จในการทำงาน ได้เรียนรู้และมีความสุขกับการทำงานที่ตนสนใจค่ะ จุดเด่นนะคะ จุดเด่นของการสอนแบบ ไฮสโคป ก็คือ การจุดเด่นของการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ ไฮสโคป นะคะ เด็กได้ลงมือปฏิบัติ มีการ Active Learning ในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรม สอง เด็กมีวินัยเชิงบวกจากการเข้าร่วมกิจกรรม สาม เด็กได้ฝึกคิดวางแผนและปฏิบัติทบทวน สี่ เด็กได้รับการกระตุ้นจากครูและสิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า เด็กได้เรียนรู้อย่างมีระเบียบวินัยอดทนรอคอย หก เกิดการสะท้อนการทำงานจากการเล่นตามมุม ให้เด็กลงมือกระทำผ่านการพูดคุย เจ็ด มีประสบการณ์ตรงกับคนสิ่งของเหตุการณ์ และส่งเสริมให้รู้จักวิเคราะห์ได้และสร้างสรรค์เป็น แปด มีความสนุกสนานเพลิดเพลิน มีความสนใจและสามารถถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆผ่านการเล่นเล่นได้ในทุกๆกิจกรรมอย่างมีความสุข สำหรับกิจกรรมการสอนแบบ ไฮสโคป ก็ได้จบการนำเสนอไปแล้วนะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้สำหรับวันนี้
อ่าไปเล่นตามมุมเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ